สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะตามหาทัฟฟาก้ารอตัวใหม่นะครับ ก็คือจะมาเปิดแพ็คสีส้มนะครับ เฮ้ยสีเขียวสิ แพ็คเขียวทั้งหมด 1,500 เศษนะครับผมก็คือทั้งหมด 30 ครั้งนั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอเปลี่ยนโปรไฟล์ไปเป็นตัวของทัฟฟาก้ารอร่างใหม่ก่อนนะครับใน เราจะมาตามหามันกันนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลย ตัวแรกนี้มันจะมานะครับ ตัวแรก จังหวะนี้เราต้องมาครับ ขอเป็นทัฟฟาก้ารอเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอแบบ เราขอกลับไปกดทัฟฟาก้ารอแล้วแบบค่อยมากดอีกทีหนึ่งละกัน กดฮีโร่นะครับ ผมเลือกเป็นให้นี่ทัฟฟาก้ารอ เราต้องแบบทำยังไงดี ถอดของดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมถอดของออกนะครับแบบนี้เพื่อจะดูแบบกากๆที่สุดนะครับ จัดไปเลย ตัวแรกของเรานะครับจะเป็น ปั๊บอ๋อเรียบร้อยเอเนโฮมาทำไมครับเนี่ยไม่รอช้าผมใส่ตัวที่2ทันทีเพิ่มโดฟามิงโก้เว้ย สงสัยจะไม่ได้สมั้งเนี่ย ตัวที่3รออะไรล่ะครับ โอ้ยคารีน่า ขอหน่อยขอหน่อยทัฟฟาก้ารอนิวเวอร์ครับปั๊บตัวที่เท่าไหร่แล้ววะตัวที่4ยังไม่ได้อะครับ อะไรครับเนี่ยตัวที่5ปั๊บโอ้โห เรียบร้อยผมว่า ออกยากเกิน ไอ้เจ้ารอเนี่ยมันต้องมาแล้วแหละ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้เราไปจิ้มตัวรอแล้วนะครับผมเพื่อที่จะเรียกมันออกมา ปั๊บโอ้โหมาเจนมาทำไมครับเนี่ย ใส่ต่อดีครับ ตอนนี้ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้ว ครั้งที่8โอ้โหโดฟามา3ตัวแล้วอ่ะครั้งที่9เฮ้ยนี่ไงทัฟฟาก้ารอร่างปกตินะครับ แม่นึกว่าใช่ไม่ใช่นะครับผมเราหารอนิวเวอร์เมื่อกี้มันแบบรอปกติ เรียบร้อยไปแล้ว10ที ผมยังไม่แบบเจอวีเวลที่มันจะออกมาให้ผมเลยนะรอนิวเวอร์เนี่ย แม่มีแต่รอปกติออกมาตัวหนึ่งสงสัยเราต้องเปลี่ยนโปรไฟล์ออกก่อน เดี๋ยวระบบเกมมันคิดว่าเราจะมีเยอะแล้วอะครับ มารอบที่11ใส่เข้าไปนะครับโอ้ยแม่งเปิดตัวด้วยเบอร์7ใส่เข้าไปนะครับผม เราจะใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งโอ้โหอย่าบอกนะ 1,500 เศษนี่ผมไม่ได้สักตัวหนึ่งอะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะต้องมาแล้วดิ โรบินนิเวอร์เว้ย ดีว่าเอาไว้เล่น combo กับโดฟา วาย combo โหยโมเลียตัวของซาโบผมก็ยังไม่ได้นี่หว่าโอ้โหตัวที่เราต้องการอะ ไม่ได้โอ้ยฟูจิเรียบร้อยเอา ลัวไปดิบุกมาอีกแล้ว เหมือนจะ fail อะครับ18รอบแล้วนะที่เราเปิด ขอหน่อยแม่งเลยรอนิเวอร์ไม่มีวิเวลเลยเว้ย รออย่างนี้เราจะหา10ดาวยังไงครับเนี่ยรอหายากจัด เกิน ตอนนี้มันมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวประมาณ 18 ตัวเนาะตัวละครที่เป็นระดับ SS สายปกตินะครับ1ใน 18 เปิดไปแล้ว 18 ก็ไม่ออกอะครับ เบอร์เจสมาอีกแล้ว ขอหน่อยดิขอทาฟก้ารอนิวเวอร์หน่อยปั๊บเฮ้ยยังดีอยู่เว้ยเอาในตัวนี้มาไว้อัพ 15 ดาวของผมให้มันได้หน่อย ขอหน่อยดิขอหน่อยดิ ขอหน่อยโหเดลฟามาอีกแล้ว ครั้งที่ 20 อันนี้เพิ่งจะครั้งที่ 20 นี่ว่ะเมื่อกี้นับยังไง 18 วะปั๊บโอ้ยมาอีกอยู่ซาโบมา 2 อยู่เว้ย อีก 10 อันสุดท้ายนะครับอีก 10 รอบสุดท้าย 500 แพ็ค500 เศษ โรบินมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโหเอส เรียบร้อยอ่ะรออะไรล่ะครับรัวๆแม่งเลยดิมันน่าจะไม่มาแล้วเนี่ย ไม่มามันยังไม่เอาลงแพ็คเขียวหรือเปล่าวะโหทาฟาก้ารอเข้าหลายวันแล้วนะ 3-4 วันแล้วนะครับถ้าไม่เข้าก็จะยังไงอยู่โหเบอร์เจ็ดมาบ่อยจัดเลย มาบ่อยเกินอีก 5 ครั้งสุดท้ายอะครับ ปั๊บโอ้ยแครอท ใส่รุด ลัวไปดิแม่งจินเบ ลัวไปหน่อย เรียบร้อยซันจิ2 ครั้งสุดท้ายโอ้ยเรียบร้อย GM แม่งมันแกล้งเราหรือเปล่าครับเนี่ยอย่างเกลือเลยห่อปกติมันไม่สุ่มยากขนาดนี้นะไอ้แพ็คเขียวเนี่ยอันนี้ไม่ออกเลยอะครับ ผมย่อยทิ้งให้หมดแล้ว ย่อยให้หมด ย่อยให้หมดเรามาจัดแพ็ค 15% นี้เผื่อมันเอามาหลบอยู่ในนี้ 15% 7 อัน มา ปั๊บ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 เรียบร้อย เกลือสุดๆ 1,500 เศษ 30 ครั้งไม่ออกอะครับ เกินไปเฮ้ยเรามีผมเหลือถังอยู่นี่ว่ะแถมไป แถมถังไปเลยแถมถังไปเลย10 ครั้งแรกไม่ออก อีกดิอีกสัก10ไม่ออกอีก ครั้งที่30อย่างไม่มาครับ เราน่าจะได้จากชัวร์ๆ confirm 150 ครั้งแล้วแหละ ใช้เพชรยังได้หนวดขาวอยู่เดี๋ยวผมขอไปแลกก่อนขอไปแลกถังเบียร์มาเพิ่มอีก5หน่อยเพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่5เนาะ นี่ตีบอสเปิดกล่องมากเลยยังไงก็เจ๊งแล้ววันนี้เอาให้มันสุดดิมันจะเกลือสุดหรือเปล่าผมแลกมา8กล่องไปเลย จัดไปเลย8กล่อง จัดไปเลย8หมวกไอฟี่ดิเฮ้ยหมวกไอฟี่ผมเหลือ45นี่หว่าเกือบลืมมาแลกเลยเซิร์ฟเวียดนามนี่แบบแทบจะไม่ได้เล่นนะครับผมเอามาไว้สุ่มเฉยๆเอามาไว้สุ่ม ขอแลกหน่อยขอแลกหน่อยสัก5มีไหมไหนนี่ไง จัดไป ขอ5แก้วอะครับโห 1,200 มาแถมอีกครั้งอีก10ครั้งนะครับเป็น40มันต้องมาให้ผมสักตัวหนึ่งแล้วแหละ มันต้องมาโอ้ยอะไรครับเนี่ยเกลือเกิน โอ้ได้บวกมาเพิ่มอีก4ครับเป็น49แล้ว เป็น49เรามาจัดหน่อยเรามาจัดดินี่มีทัฟก้ารอกับดาบมาครับมา ในเมื่อแบบเปิดแพ็คเขียวไม่ได้ 15% ไม่ออกมันต้องมาจากกล่อง 1 กล่องก่อนน้อย200เพชร แล้วก็2กล่องเปิด1แล้วก็เปิด2นะครับเปิด1แล้วก็เปิด2ใส่แม่ง5อะไรดิ มันต้องมาหน่อยไอ้รอเนี่ย จัดไป ปั๊บปั๊บโอ้โห เกลือสุดๆเกลือกว่านี้ก็ไม่มีแล้วอะครับผม จะไล่เปิดให้มันหมดกล่องให้พวกสุ่มเนี่ย อันนี้ได้อะไร หินตีบอลกับรอมาสุ่มไอ้รออีกแล้วไอ้รออีกแล้วโอ้โห50 15 50 15ได้มาทำไม30อันวันเนี่ย เหลือกล่องอะไร นี่ เอาบันทึกหน้าจอสักนิดเหลือกล่องอะไร เหลือกล่องอะไร มันต้องมาแล้วแหละ15 15ที่ตีบอส7เทพมาอย่างเยอะ5กล่องนี้ได้อะไรนี้มีโอกาสสุ่มตัวละครอีก จัดมา โอ้โหเกลือสุดๆเรทของเวียดนามทำไมมันแบบปรับเกินทุกวันเนี้ยดูกล่องนี้ดิ5กล่องมีตัวละครด้วย โอ้โหเกินไป103อัน อะไรครับเนี่ยหมดยังเนี่ยกล่อง หมดหรือยังเฮ้ยอันนี้เรือเปิดไม่ได้แม่งกะจะเปิดอย่างเนี้ยหมดแล้วอะครับโอ้โหโคตรเจ๊งเจ๊งสุดๆรอบเนี้ยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจ๊งอะไรขนาดนี้นะครับ 1,500 เศษผมแบบไร้ประโยชน์มากเลยอะเสียทิ้งจริงๆก็ไม่ได้อยากเปิดเอาทัฟก้าเรานะแต่ว่าคนดูขอมาเยอะครับผมจัดให้หน่อยสักกระติดหนึ่งตอนแรกว่ากะจะเอาสัก10ดาวแล้วเอามารีวิวด้วยนะครับผมเพื่อที่จะดู skill แต่ที่ไหนได้ไม่ได้สักตัวเลยอะครับผมโคตรจะ fail เลยนะ สรุปแล้วผมยังมีตัวเดียวเหมือนเดิมดูดิบุ๊กมี4ตัวไม่เป็นไรอย่างน้อยผมได้บุ๊กมารอรีวิวนะครับผมตัวที่จะเข้าเซิร์ฟอังกฤษเป็นตัวต่อไปเนาะหรืออาจจะเป็นชอปเปอร์นี้6ดาวแล้วผมเหลือเศษอีก2ตัวเป็น9ทำเคสเป็น10อ่ะอย่างไรก็มีบุ๊กหรือชอปเปอร์นะครับผมตัวที่จะเข้าอนาคตที่จะมาในเร็วๆนี้แหละของเซิร์ฟอังกฤษเนาะ อย่างน้อยเรามี2ตัวนี้ไว้รีวิวอยู่ส่วนรอนิวเวอร์นะครับเดี๋ยวขอเวลาสักประมาณ2วันละกันนะครับผมเพื่อที่จะไปดึงอีกรหัสหนึ่งผมมาเปิดมันต้องมาแหละตอนนี้ก็ไม่ไหวจริงๆครับผมรหัสนี้ 1,500 เศษแพ็ค 15% ไปอีก7ครั้งสุ่มไปอีกก็ไม่โผล่เลยครับก่อนหน้านี้ก็สุ่มไปแล้วนะแม่งไม่ได้เลยดูตัวอื่นดิมาอย่างเยอะเปิดแพ็คเขียวเมื่อกี้เนี่ยหล่อไม่มาสักตัวหนึ่งนะครับผมเกินไปบางทีอ่ะ แม่งไม่ให้ทาฟาก้ารอผมเลยอะ อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ยดูตัวอื่นอย่างเยอะเนี่ยได้ทุกตัวครับยกเว้นรอนิวเวอร์ เกินไปจริงๆ ไอ้ลอนิวเวอร์นี่ทำไมมันยากจังวะ มันเถื่อนจริงๆนะตัวละครตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวสำหรับรอนะครับ เดี๋ยวจะลงรีวิวให้ดูเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมขอเป็น 10 ดาวก่อนละกัน จะได้ดึงความสามารถอย่างเต็มรูปแบบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ หรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในความเกลือของผมด้วยนะครับผมก็ไม่เคยเล่นแล้วแบบเกลืออะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมันดูผมมีรหัสนี้ที่แบบซ่อนแพ็คเขียวไว้อีก 588 นะครับผมก็จะมีถังอีก เจอกันไอ้ลอมึงไม่ออกจริงอ่ะมันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ทัฟฟาก้ารอเนี่ยเดี๋ยวผมขอเวลาไปจัดการในตัวของทัฟฟาก้ารอนะครับเดี๋ยวจะหามารีวิว 10 ดาวให้ทุกคนดูในเร็วๆนี้อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้รอด้วยนะครับลงคลิปปุ๊บจะได้รับชมกันทันทีเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ